สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยนะครับรายการดีๆที่จะทำให้สมาชิกบริษัท New เค ซี Life ประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับผมกฤษณพลคันธงเข่งรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับครับคุณผู้ชมครับรายการกล้าท้ารวยวันนี้นะครับยังเป็นเทปสัญจรที่อยู่ที่ศูนย์ขยายงานอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับกับ การเข้าร่วมหลักสูตร MBA รวยทะลุรากหญ้าของบริษัท New เค ซี Life ครับครับและในวันนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับทางด้าน เจ้าของพื้นที่นะครับคือคุณสุทธินันท์ปิ่นนาคนะครับพร้อมสมาชิกทีมงานนะครับนั่นก็คือทางด้านคุณปุญญนุชบรรพตอลังการครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับครูน้อยครับ หลักสูตร MBA ที่จัดขึ้นในพื้นที่ ศูนย์ขยายงานอำเภอปักธงชัยในวันนี้ครับ
โอ้เป็นหลักสูตรที่เข้มข้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าเอสโอ้แต่ละคนนี่นะคะโอ้โหตอนนี้ไฟลุกท่วม
ครับ ครับ ครับ
ท่วมจอท่วมห้องประชุมเลยค่ะ
คือทุกคนตอนนี้มีวิธีการมีแนวทางในการทำงานที่จะมองเห็นหยิบจับเงินได้แล้วว่างั้นนะครับ
ถูกต้องค่ะพอเอสเพราะหลักสูตรนี้นะคะไม่ใช่เป็นหลักสูตรที่มานั่งฟังเฉยๆนะคะเป็นหลักสูตรที่ว่าเราจะได้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ได้ทั้งฝึกภาคปฏิบัติด้วย
ครับ ครับผม อืม อืมครับ
นะคะแล้วก็มีการประกาศเป้าหมายกันด้วยค่ะว่าโอ้ใครอยากจะปลดหนี้ปลดสินใครอยากจะมีบ้านมีรถอะไรต่ออะไรเป็นหลักสูตรที่โอ้เป็นการปลุกพลังนะคะ
ครับผม ครับ ปลุกพลังให้สมาชิกที่จะประสบความสำเร็จกับ
ค่ะ
New เค ซี Life ว่างั้นนะครับอืม
ถูกต้องค่ะแล้วในหลักสูตรนี้นะคะก็ทำให้สมาชิกหลายๆคนนะคะที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ยังไม่เข้าใจในเรื่องของแผนการตลาดทำให้มีความมั่นใจ
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของสินค้าแล้วก็แผนการตลาดมากขึ้นค่ะซึ่งสามารถที่จะออกไปจัดประชุม
อืม
House Meeting จัดประชุมกลุ่มย่อยได้ค่ะบอย
ครับ ครับครับหันมาทางด้านคุณปุญญนุชบ้างครับเป็นไงบ้างครับเข้าร่วมหลักสูตรนี้กับ New เค ซี Life หลังจากที่ออกไปทำงานนี่ยังรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่คราวนี้เข้ามาร่วมหลักสูตรแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ ทำให้แม่นขึ้น
แม่นขึ้นว่างั้นเลยครับ
แม่นในเนื้อหาในหลักสูตรรู้ว่าเราจะต้องไปคุยกับลูกค้ายังไง
ครับผม ครับ อืมครับ
จะไปชักชวนยังไงนะคะ
อืมครับแล้วก็สินค้าต่างๆกระจ่างนะครับเป็นไงบ้าง
กระจ่างค่ะกระจ่างก็เข้าใจขึ้นนะคะอย่าง
ครับ
บีวัน
อืม
อ่ะ
ครับ
เบต้ากลูแคนเนี่ยโดยเฉพาะตัวเบต้ากลูแคนนี่ต้องยอมรับเลยว่าชอบมาก
อืม อืมครับ
คือรับประทานไปแล้ว เห็นผลเลยว่าสุขภาพดีขึ้น
อืมครับ
นะคะจากคนอย่างลูกค้าเนี่ยเห็นเลยว่าคือจากที่เขาเคยปวดศีรษะเป็นโรคไมเกรนอ่ะ
ครับผม
เขาแค่ทานไปแค่อาทิตย์เดียวอ่ะ
ครับ
เขาไม่ปวดศีรษะเลยนะคะ
อืมคือสินค้าตอบโจทย์แล้วคราวนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของคุณภาพของสินค้าเพิ่มเติมว่างั้นนะจากประธานของเราหรือคุณหมอนาทีเรื่องจิตครับผม
คุณหมอนาทีค่ะ หลักสูตรจากคุณหมอนาที
เรียก อืมครับแล้วคราวนี้คุณน้อยครับการทำหลักสูตรตรงนี้ขึ้นของบริษัทนี่แล้วก็ดู feedback กลับมานี่คือบริษัทกับสมาชิกเนี่ย ใกล้ชิดกันเป็นอย่างยิ่งตรงนี้นี่มองยังไงบ้างครับคุณน้อยครับ
คือมันมีความรู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ
แปลกไหม ครับผม
คือการจัดประชุมครั้งนี้นะคะก็คือเราได้คัดเลือกผู้นำที่มีความตั้งใจจริงนะคะผอเอสเพื่อที่จะเข้าหลักสูตรตรงนี้นะคะเป็นหลักสูตรที่ว่าเป็นหลักสูตรของผู้นำนะคะ
ครับผม อืม อ่าครับครับผม ครับผม อืมครับ
ซึ่งตรงนี้นะคะหลายๆท่านที่เข้ามาเนี่ยมีพอได้เข้าคอร์สตรงนี้สองวันแล้วนะคะ
อืม ครับผม
มีความแม่นและก็มั่นใจในบริษัทมากขึ้นเข้าใจในเรื่องสินค้าในเรื่องแผนมากขึ้น
ครับอืม ครับ
แล้วก็ เราได้สัมผัสใกล้ชิดกับ ประธานบริษัทแล้วก็ที่ปรึกษาด้านสื่อของบริษัทด้วย
ครับผม อืมครับผม
ท่านก็ให้ได้ให้เกียรติกับพวกเรานะคะได้มาบรรยายพิเศษให้พวกเราเนี่ยมีความ
ครับ ครับ บรรยายพิเศษให้กับ ครับผม
กระจ่างแจ่มแจ้งในการทำธุรกิจเพื่อที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะ
อืมครับ ครับ ครับ อืมครับเรียกว่ามีปัญหาอะไรสักถามตอบมันเรียกว่าสองวันวันนี้ตอบปัญหาแบบ
แบบแจ่มแจ้งเลยค่ะ
แบบแจ่มแจ้งเลยว่างั้นนะครับ
หลายๆคนมีปัญหาที่คาใจนะคะในเรื่องทิศทางแนวทางของบริษัทในเรื่องของแผนการตลาดว่าบริษัทจะเป็นไปเป็นไปเป็นมาแบบไหน
ครับ ครับ เออครับ อืม ครับ อืม ครับผม
วันนี้ชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะท่านผู้บริหารบริษัทของเรานะคะก็คือท่านให้ความเป็นกันเองกับเรามากๆเลยค่ะผอเอส
ครับ ครับ อืมครับผม
ทำให้สมาชิกของเราที่ได้มาเข้าคอร์สในครั้งนี้นะคะไม่ผิดหวังเลยค่ะทุกคนนะคะหลังจากจบคอร์สแล้วมีความมั่นใจมีความประทับใจแล้วพร้อมที่จะเป็นผู้นำเงินแสนในอีกสามเดือนข้างหน้าค่ะ
ครับ อืมครับ ครับ อืม อืม อืมครับเรียกว่าแต่ละคนนี้ตอนนี้นี่ไฟ ลุกท่วมท่วมปักธงชัยเลยในตอนนี้ว่างั้นนะครับ
ใช่ค่ะหลายๆคนนะคะผอเอส
ครับ ครับ
เดินทางมาจากฉะเชิงเทราจากปราจีนบุรีจากพิจิตรจากเพชรบูรณ์นะคะจากขอนแก่น
อืมครับผม ครับผม อ่าครับ ครับ
ก็คือทุกคนเนี่ยเดินทางมาด้วยความหวังนะคะอยากจะปลดหนี้ปลดสินอยากจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกับธุรกิจ
อืม
New เค ซี Life
ครับผม
วันนี้ทุกคนบอกเลยค่ะว่ามั่นใจ
อืม อืมครับ
ประทับใจแล้วคิดว่าธุรกิจ
ครับผม
New เค ซี Life นะคะจะสามารถทำให้พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้จริงๆค่ะ
อืมครับครับแล้ว ทางด้านคุณปุญญนุชบ้างครับ
ค่ะ
ประทับใจอะไรสองวันหนึ่งคืนที่ผ่านมากับหลักสูตรอบรมตรงนี้
ประทับใจหลักสูตรของ MBA
ครับผม ครับผม
ที่ใช้สโลแกนว่ารวยทะลุรากหญ้า
อืมครับแล้วจะทะลุจริงไหมครับ
จริงค่ะสามเดือนแสน
ครับผม สามเดือนแสนว่างั้นนะครับแล้วตอนนี้เห็นบอกว่ามีทีมงานที่พร้อมที่จะขับเคลื่อนในการจัดประชุมประชุมอะไรในพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืมแล้วตอนนี้วางเป้าหมายที่จะ
ก็กำลังวางแผนอยู่นะคะว่าลงไปคุยกับกลุ่มเป้าหมายว่าเขาสนใจที่จะมาร่วมธุรกิจอะไรก็เล็งๆอยู่ก็ได้ประมาณสิบสิบท่าน
ยังไงบ้าง ครับ ครับผม อืม อืม อืมสนสนที่สนใจจะเข้าร่วม
ตอนนี้ค่ะ
New เค ซี Life ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เทคนิคยังไง ขอถามเทคนิคหน่อยว่างั้นเผื่อผู้ชมทางบ้านสนใจเข้าร่วมมาเป็นทีมงานทางด้านคุณปุญญนุชบ้าง
เทคนิค เทคนิคก็คืออย่างน้อยๆเราต้องมีความจริงใจ
ครับ ครับ อ่าครับผม
นะคะแล้วเราก็ขายความจริงขายความจริงในที่นี้ก็คือว่าเราต้องแน่ใจว่าสินค้าเนี่ยเราดี
ครับ อืมครับผม
ดีแล้วก็ตอบโจทย์
อืม
ค่ะ
ครับครับไปทางด้านคุณน้อยบ้างครับหลังจากที่ ผ่านการฝึกอบรมคอร์สหลักสูตรตรงนี้แล้วจะมีการขับเคลื่อน กับทีมงานยังไงบ้างครับ
อ๋อ ตอนนี้ทีมงานแต่ละคนนะคะมีความประทับใจในคอร์สฝึกอบรมครั้งนี้มากเลยนะคะผอเอสแล้วหลายๆคนนี้ก็เรียกร้องนะคะอยากจะให้มีการจัดอบรมคอร์สนี้ขึ้นอีกนะคะ
ครับ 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 อืม ครับผม
เพราะว่าครั้งแรกที่จัดคอร์สนี้ขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็ยังไม่รู้ว่า
ครับ
การจัดอบรมนี่มันจะเป็นแบบไหนเป็นไปยังไง
อืม มันจะน่าเบื่อหรือเปล่า <laughs> นั่งหลับหรือเปล่า
มันมันจะไปนั่งหลับนั่งเหงาอะไรเหมือนกับบริษัทอื่นๆที่เคยผ่านมาหรือเปล่า
ครับผม ครับผม
แต่เมื่อหลายๆคนเนี่ยมีความประทับใจกับคอร์สนี้แล้วนะคะขอเอสหลายคนก็บอกว่าจัดอีกเถอะเออเดือนหน้าจัดอีกเถอะแล้วฉันจะพาคนนู้นคนนี้คนนี้มา
ครับ ครับ อ่าครับผม ครับผม อืม
เพราะจากที่เราเข้าคอร์สนี้นะคะก็ประมาณสิบกว่าคนนะคะขอเอสคือเราคัดเลือก
ครับผม อ่าครับ คัดเลือกคนที่เข้ามาใช่ครับ
ผู้ที่ มีความตั้งใจ
ครับผมครับผม
จริงๆนะคะซึ่งจะสามารถที่จะ สามารถเป็นตัวแทนของบริษัทนะคะในการเป็นพิธีกรวิทยากร
อืม อืม
ซึ่งจะไปขยายงานต่อตรงนี้นะคะ
อืม อืมครับ
เมื่อหลายคนมีความมั่นใจแล้วก็อยากจะให้จัดคอร์สนี้ต่อเนื่องนะคะเพื่อที่แต่ละคนเนี่ยจะได้พาทีมงานเข้ามา
ครับผม อืม
มาฝึกอบรมมาเอาความรู้ว่าเออเราจะไป พูดไปหาผู้มุ่งหวังยังไงเราจะเตรียมตัวยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ อืมครับ
ซึ่งวิทยากรที่มาให้ความรู้กับเราในในการอบรมครั้งนี้นะคะขอเอสแต่ละคนมีความรู้มีความสามารถมากๆเลยนะคะ
ครับ อืมครับผม
โดยเฉพาะอาจารย์ณเมืองนนท์นะคะโอ้
นั่งเมืองนนท์นี่เรียกว่าโอ้พลังเยอะ
เป็นวิทยากรที่สุดยอดเลยค่ะข้อมูลนี่แน่น
<laughs> ครับผม ครับผม
แล้วการอบรมนะคะโอ้ไม่มีง่วงเหงาหานอนกันเลยนะคะมีแต่ตื่นเต้นตื่นเต้นเนี่ยไฟลุกท่วมห้องประชุมตลอดเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับผมเรียกว่ากระตุ้นตลอดเลย
เออ ใช่
ครับ
นะคะการทำธุรกิจเครือข่ายนะคะพอเอสเราก็จะต้องมีการประชุมมีการอบรมมีการเติมไฟให้กันและกันเรื่อยๆบ่อยๆใช่ไหมคะพี่นุช
ครับ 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 อืม ครับ ครับผม
อ่า เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพลังที่จะสามารถทำให้เราเนี่ย
อืม
ไปหาผู้มุ่งหวังไปหาลูกค้าได้เพราะว่าถ้าเราไม่มีความรู้
อืม ครับผม อืม
เออคือถ้าเราไม่เต็มร้อยเราก็ไม่สามารถที่จะ
ไม่เต็มร้อยแล้วไม่ไม่รู้ครับผมแล้วไม่รู้จักเข้าเข้าไม่ถึงบริษัทด้วยอย่างนี้นี่เราก็
ไปชักชวนได้
ตาย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะคือการที่เราจะไปหาลูกค้าไปหาผู้มุ่งหวังเนี่ยเราเราเนี่ยจะต้องมีความมั่นใจ
ตอนนี้ต้องรู้รู้รู้ ครับผม ครับผม
ในตัวบริษัทว่าบริษัทยังมีความมั่นคงแค่ไหนมีทิศทางความเป็นมาอย่างไร
อืม อืมครับ อืม
วันนี้บริษัทดำเนินงานแบบไหนแล้วอนาคตต่อๆไป
อืม ครับ
อ่าบริษัทมีทิศทางยังไง
อืมครับผม
แล้วเราจะขายสินค้าได้เราก็ต้องมีความแม่นในตัวสินค้า
อืม อืม ครับผม
ว่าสินค้าของเราเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้างมันดีแบบไหนดียังไงเราจะต้องสามารถที่จะพูดได้
อืม
present ได้
อืม ครับผม
แล้วหลายๆคนที่ก็เคยผ่านธุรกิจเครือข่ายตรงนั้นตรงนี้มาเราก็จะต้องสามารถที่จะ
อืม
present ได้ว่าแผนการตลาดของเราเนี่ยมันดีอย่างไรมีแผนรายได้
อืม
กี่ขั้นตอนอะไรแบบไหน
อ่าครับแล้วทำยังไงถึงจะได้ว่างั้นครับผม
ซึ่งวันนี้ ใช่ แล้ววันนี้นะคะแผนรายได้ของเราแผนการตลาดของเรานะคะสามารถ
ครับ
present เนี่ยแผ่นเดียวจบใช้เวลาไม่กี่นาทีก็จบแล้วทุกคนที่ก็จะสามารถที่จะเข้าใจแจ่มแจ้งนะคะว่าแผนการตลาดของธุรกิจ
อืมครับผม อืม อืม อืม
New เค ซี Life เนี่ยมันเป็นยังไง
เออครับ
นะคะหลายๆคนพอฟังแผนแล้วเนี่ยโอ้โห
เออโอ้
ตื่นเต้น
มันง่ายว่างั้นนะครับ
มันมันง่ายแล้วมองเห็นเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆเลยค่ะพ่อเอ๊
มันง่ายแล้ว มองเห็นเงินเลยครับผมครับผม ก่อนหน้านี้รู้แต่ว่ารวยแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่คราวนี้มาดูแผนแล้วมันง่ายขนาดนี้
ง่ายค่ะ
ครับผม
แล้วที่สำคัญนะคะคือบริษัทของเราเนี่ยสินค้าดีมีคุณภาพนะคะมีทั้งมาตรฐานอย.มอกมีมาตรฐานฮาลาลใช่ไหมคะแล้วกระแสตอบรับจาก
ครับผม ครับผม
ลูกค้าที่นำผลิตภัณฑ์ของเราไปกินไปใช้เนี่ย
อืม
คือมีกระแสการซื้อซ้ำ
อืมครับ
เออแล้วหลายๆคนเนี่ยกินดีใช้ดีหน้าตาผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลใช่ไหมคะพี่นุช
ใช่ค่ะ
ก็คือสินค้านี่มันสามารถขายตัวเองได้
ครับ อืมครับ
แล้วอย่างตอนนี้ของเรานี่สมัครเป็นสมาชิกฟรีด้วยมีสื่อทีวีออกทั้งวันทั้งคืนถ้าของเราไม่ดีจริงไม่แน่จริงเนี่ยออกสื่อไม่ได้แล้วพอเอ๊ะ
อืม อืม ออกสื่อไม่ได้ครับเราจะไป
โอ้
หลอกลวงประชาชนไม่ได้เลย
ใช
ครับสุดท้ายอยากให้ทั้งคู่ฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยครับเกี่ยวกับการที่จะเข้ามาร่วมกับ
่
New เค ซี Life ในช่วงนี้ครับทางด้านคุณปุญญนุชก่อนครับ
ค่ะ ก็ถ้า ท่านรับชมอยู่นะคะ อย่าพลาดโอกาส ยังไงเอ่อเรามาศึกษาบริษัท New เค ซี Life เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้ประชาชนทางบ้านนะคะ ได้รวยค่ะ รวยทะลุรากหญ้าจริงๆ
ครับ
ขอเชิญค่ะเชิญ
ครับทางด้านคุณน้อยครับ
ค่ะ คุณน้อยก็อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่นะคะก็อยากจะให้เข้ามาลองศึกษาธุรกิจ New เค ซี Life ดูนะคะเพราะหลายๆคนเนี่ยได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาอบรมได้เข้ามาสัมผัสกับ New เค ซี Life แล้วหลายๆคนบอกว่าโอ้สินค้าเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ได้นะคะกินแล้วหมดหมดแล้วซื้อใช้แล้วหมดหมดแล้วซื้อแสดงว่าธุรกิจเครือข่ายนี่มันสามารถที่จะเดินต่อไปได้แล้วแผนการตลาดของเรานะคะหลายๆท่านที่เคยผ่านธุรกิจมาเยอะแยะมากมายนะคะก็บอกว่าแผนการตลาดของเราเนี่ยเป็นไปได้และเป็นแผนการตลาดที่ง่ายและยิ่งมีสื่อทีวีช่วยแล้วก็มีสื่อหนังสือพิมพ์ช่วยนะคะยิ่งสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจ New เค ซี Life เนี่ยได้แบบง่ายๆเลยค่ะ
ครับครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือแนวคิดดีๆจาก ทางด้านคณะบริหารของเรานะครับครูน้อยคุณสุทธินันท์ปิ่นนาคนะครับและสมาชิกหรือผู้นำที่เข้าร่วมหลักสูตร MBA ในครั้งนี้นะครับซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากที่ให้เกียรติร่วมรายการกับเราครับขอบคุณมากครับครับ ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพบกับอีกสองท่านนะครับที่เข้าร่วมหลักสูตร MBA ในครั้งนี้ครับสำหรับช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ